สวัสดีครับ ผมต้า เอ็น ดี เค นะครับผม ทุกคน วันนี้ผมอยากกินไก่ทอดครับ และผมจะทำไก่ทอด KFC ครับผม ผมเตรียมของมาแล้ว ไปดูว่ามีอะไรครับ หลักๆเลยของเรานี่นะ ไก่ครับ อันนี้ผมจะซื้อจะมีน่องแล้วก็ เป็นปีกบนนะครับ เป็นน่องเล็ก โอเค มีแค่สองอย่าง แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นผงปาปริก้าครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ เป็นผง เอ่อวิงแซบครับ เป็น คุกนะ เอามาโรยมาโรย โอเค แล้วก็นี่ แป้งผมใช้สองตัวนี้นะครับ ผมดูมาเขาใช้สองตัวนี้แหละ โอเค ไป ของหลักๆผมก็จะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวอันดับแรกนะทุกคน ต้องไปล้างไก่ก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดด้วยนะ ไป เดี๋ยวไปล้างกันเลย ก็คนอยากกินอ่ะ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเหมือนกับต้นฉบับไหม ไปดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ล้างไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับไก่ เดี๋ยวไปดูว่าจะหมักยังไงนะครับ นี่คือส่วนผสมของผมทั้งหมดนะครับ เห็นไหม นี่ อย่างแรกจะเป็นผงปาปริก้า แล้วก็เป็นพริกไทยป่นนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาล แล้วก็เป็นเกลือนะ ผมเอา เอ่อ ผมประมาณแล้วนะ การทำอาหารมันก็เหมือนกับศิลปะนั่นแหละครับ เออ ชอบแบบไหน รสชาติยังไง ก็ใส่ไปครับ แต่ของผมประมาณ อย่างละหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ถูกไม่ถูกนะ แต่ว่าเอาประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรามา คนให้มันเข้ากันก่อนนะ ที่จริงก็ใส่เลยได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมทำให้ทุกคนดูไง มันก็เลยต้องเอามาใส่จานใส่ถ้วยหน่อย โอเค อืม เอามะขาม เอา เอามะม่วงมาจิ้มไหมทุกคน โอเค ผมได้ประมาณนี้แล้ว แล้วผมก็เอามาใส่หม้ออีกเหมือนเดิมอะ เออ เนี่ย ทำไปทำเพื่ออะไร โอเค ทุกคนจะได้เห็นเนาะ เนี่ย อันนี้สูตรผมประมาณนี้นะ ที่จริงมันเขาก็จะใส่อย่างอื่นด้วยนะ แต่ว่า ผมมีแค่นี้ครับ ใส่แค่นี้แหละ อืม โอเค ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะไม่ถนัด นี่นะครับ ไก่ ไก่ของผมจะมีนี่ น่องใหญ่หนึ่งครับ แล้วก็ เป็นน่องเล็ก ตัวนี้เป็นวิงแซบนะ แล้วก็จะมีเป็นสะโพกนะครับ นะ นี่เป็นสะโพกนะ แต่ว่าผมหั่นให้มัน ยังไงอะ ผมหั่นให้มันแบบ เข้าเนื้อข้างในนะ มันก็เลยดูเละหน่อย โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ คน ให้มันเข้ากันครับ คนให้มันเข้ากันแค่นั้น นี่ โอเคนะ โอเค ขออนุญาตใช้มือนะครับ ผมกินเองนะ ไม่เป็นไรผมล้างมือแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ากัน น่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมน่าจะต้องพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ หรือสามสี่แล้วแต่ชอบครับ หรือว่าทั้งคืนก็ได้นะ แต่ว่าผมน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงครับผม โอเค ไป ไปดูว่าเป็นยังไง KFC KFC ที่ทำเอง เออ มันจะเป็นยังไงอ่ะ โอเค ใครเคยทำสูตรไหนคอมเมนต์นะครับ ใครเคยทำ ใครเคยทำไก่ KFC มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค อันนี้ครั้งแรกของผมนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆ ผมก็จะทอดเลยนะครับ เพราะว่าหิวแล้วครับผม โอเค สิ่งที่ผมเตรียมไว้ นี่ก็คือไก่ใช่ไหม ที่ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็จะมีแป้งนะครับ แป้งสองตัวนะ ผมก็เอาใส่รวมกันและ ในที่เดียวเดี๋ยวผมเอาให้ดู โอเค โอเคครับ ห้องอาจจะรกหน่อยนะครับ นี่นะทุกคน ไก่ผมจะเอาไปใส่แป้งตัวนี้ แล้วก็เอามาใส่น้ำ แล้วก็ไปใส่แป้งอีกรอบนึง แล้วก็เอาไปทอดนะครับ ใช้ไฟเบานะ ไฟผมมีสองระดับผมใช้ไฟเบา อย่างแรกผมจะทอด อย่างแรกผมจะทอดคือ น่องไก่เลยนะ โอเค พื้นที่ผมอาจจะจำกัดหน่อยนะครับ มันแคบเนาะ โอเค เอาใส่อย่างนี้เลยนะ คลุกไปเลย ก็คลุกไปอย่างเงี้ยครับ อืม พอคลุกได้ที่แล้วก็สะบัด สะบัดออกนะครับ แล้วก็มาใส่น้ำเพื่ออะไรครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ใส่น้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ไปคลุกอีกทีนึง น่าจะใส่น้ำให้มันจับตัวครับ ผมคิดว่านะ โอ้โห จะเป็นไหมครับ KFC ผมว่าเข้ากันดีแล้วนะ อ่ะ ต่อไปผมจะทอดเลยนะ เดี๋ยวก่อนทอด ใส่ตรงนี้ ก่อนทอดต้องเอานี้ ทดสอบ อ่า ฟูนะครับ ฟูอยู่นะ ฟูอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับเป็นไฟแรงเลยนะ กระทะผมมันมันไม่แรง ปรับแรงมันก็ไม่แรงหรอก อ่ะตอนนี้ผม คลุกได้ทุกส่วนของไก่แล้วนะ แล้วก็สะบัดออกเหมือนเดิมครับ โอเค ผมจะทอดเลยนะครับ นี่ครับชิ้นแรกไปเลยครับ ได้ไหมไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะทำชิ้นต่อไปเลย นั่นก็คือสะโพกไก่ครับ อุ้ย ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้นะ อันนี้ผมก็ทำเท่าที่รู้นะครับ ผมไม่ได้เอาตามสูตรอะไรเป๊ะๆขนาดนั้นนะทุกคน แต่ถ้าทำตามผม ถ้าถ้ามันอร่อยก็ทำตามได้นะครับ ก็ทำเท่าที่กะเอานั่นแหละครับ เท่าที่ผมบอก หรือใครชอบเผ็ดชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ ใส่เอาครับ โอเค ได้แล้ว สะบัดแป้งออก แล้วก็ใส่น้ำ โอ้ย ห้องเละเลย ห้องยิ่งแคบอยู่ อ่า ใส่น้ำแล้วก็มา ใส่แป้งต่อครับ คลุกเหมือนเดิม แล้วมันต้องคนไหมในหม้อทีเนี้ย เออ มันต้องพลิกไหมครับ มันต้องพลิกไหม ถามใครเลยทีเนี้ย เออ มันจะไหม้ก่อนนะสิ ขอปรับเถอะ ปรับไฟดีกว่า สุกไม่กลัวครับ กลัวไม่สุก กลัวไหม้ โอเคครับ อันนี้แป้งเข้าไปทุกอนูของผิวไก่แล้วนะ แล้วก็สะบัดออก โป๊ะ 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 โอเค อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ไป ทอดเลย อุ้ย ผมน่าจะได้ทอดแค่สองชิ้นนี้ก่อนนะ แล้วก็น่าจะพอก่อน อย่าติดกันนะครับ มันต้องพลิก พลิกยังอะ พลิกยัง กลัวไหม้ว่ะ ผมไม่มีที่คีบด้วยนะประเด็น ไม่เป็นไร โอ้โห เหลืองแล้วครับ แต่ยังไม่สุก ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะ เดี๋ยวผมพลิกตัวนี้ก่อน โอ้มันพลิกยากนะครับ ต้องใช้ช้อนช่วยนะ ผมไม่มีที่คีบ ได้ไหมได้ไหม ผมจะพลิกบ่อยหน่อยนะครับผมกลัว กระทะมันไหม้ครับกลัวไก่ไหม้ แล้วไก่ไม่สุก สีก็เริ่มเหลืองอยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็รอครับไม่มีอะไร โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่มันสุกแล้วนะครับว่าเป็นยังไง โอเค นี่ครับเป็นไงทุกคนอันนี้คือใกล้สุกแล้วนะผมก็เดาเอานะแต่ว่ามันมี เริ่มไหม้แล้วแต่ว่าเหลืองแล้วก็กลิ่นตอนนี้คือแบบใช่เลยคือหอมมากนะครับกลิ่น โอเคเดี๋ยวผมจะเอาชุดแรกขึ้นแล้วนะครับ น่าจะเหลืองได้ที่และน่าจะสุกนะหวังว่าเออไม่ใช่ไหม้ข้างนอกนะไปดู โอเคครับนี่ก็ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไงครับน่องแล้วก็สะโพกนะครับโอ้โหสีคือใช้ได้นะครับ ว้าว เดี๋ยวต่อไปผมจะทอดน่องเล็กต่อเลยนะครับนั่นก็คือวิงแซบนั่นเองครับผมไปไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไงครับหมูอยากกินแล้วอะเดี๋ยวรอก่อนนะโอเค นี่นะครับ ผมเอา น่องไก่เล็กลงไปแล้วนะที่จะเป็นวิงแซบของเรานะครับ พลิกก่อนนิดนึง โอเค ผมเพิ่งพลิกรอบเดียวนะแต่ทำไมเจ้าส้มๆนี้มันถึงจะไหม้แล้วล่ะครับ โอเคน่าจะได้อยู่พลิกบ่อยๆนะครับ ไปผมไม่รู้เวลาหรอกแต่ว่าก็ดูจากสีไก่เอานะ โอเคครับตอนนี้ไก่น่องเล็กก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะน่าจะนะครับเดี๋ยวต้องไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เพราะมันมี ความจะไม่ไหม้ตรงนี้แหละเห็นไหมนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นแล้วก็ไปพักก่อนนะพักน้ำมันสักห้านาทีแล้วก็มาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับทุกคนครับ เราทำมาอย่างเนิ่นนานนะครับและตอนนี้ห้องผมก็เปื้อนไปหมดเลยนะครับผมทั้งตัวผมแล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะแต่ตอนนี้เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอินเสิร์ตมา ตูดูดู ตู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 ดู ตูดูดู ตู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  นี่ครับเป็นไงล่ะอู้ ไก่ทอด KFC นะครับได้ไหม อันนี้คือหน้าตาก่อนนะ โอ้โหคือกลิ่นอะหอมมากอันอันนี้ผมน่าจะ คลุกแป้งเยอะไปนะ โอเคชิ้นมันใหญ่ไปนิดนึงน่าจะแป้งเยอะแล้วก็ นี่คือน่องนะครับผม อืม โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ส่วนนี้คือสะโพกนะครับ ที่จริงผมว่าจะเอากระดูกออกด้วยนะ แต่ว่ากลัวมันจะเละ อืม เดี๋ยวผมจะมาลองเลยไหม กินเลยนะครับ คำแรกเลยเป็นไง ฟังเสียงดูไหม เสียงคือ อืม กรอบอยู่นะ เดี๋ยวลองดู อืม มีแต่แป้งครับ <laughs> อืม อร่อยนะ ขออีกคำ ลองดู อืม นี่สุกนะครับ อืม อืม ไม่มีแดงนะ อร่อย อืม แล้วผมชอบ กิน KFC ครับ มีใครชอบเหมือนผมไหม นั่นก็คือวิงแซบครับ และนี่ก็คือวิงแซบที่ผมเทใส่จานไปแล้วนะ อันนี้คือวิงแซบนะครับ ไม่ใช่ผงปาปริก้านะ คือวิงแซบไอตัวนี้นะ ผมไม่รู้หรอกว่าอร่อยไหม เดี๋ยวมาลองดู แต่ผมไม่ชอบที่มันออกเปรี้ยวๆมากนะ ลองดูว่านี่จะเปรี้ยวไหม นี่นะผมใส่ไปแล้วจิ้มไปแล้ว ลองดู อืม อืม ใช้ได้ครับ อืม อร่อย โอเคเลยครับ อันนี้นะ อร่อยครับ โอเคครับ อันนี้เห็นไก่แล้วใช่ไหม เมื่อกี้ผมลืมไม่เห็นไก่ อืม อร่อย ทุกคนไปลองได้นะ คือเคยกิน เอ่อ ตามตลาดนัดไหมครับ แล้วไก่อ่ะ วิงแซบที่เขาทำอ่ะ ผมว่ามันจะออกอันนั้นอ่ะ จะแบบออกเปรี้ยวๆใช่ไหม อันนั้นผมว่ามันบางทีจะเปรี้ยวไปนะบางร้าน แต่เนี้ยโอเค แต่ว่าเผ็ดอยู่นะ มีความเผ็ดนะครับ อืม รสชาติวิงแซบเลย ได้อยู่ อืม อืม อร่อยครับ อร่อย โอ้ ทำเองก็ทำได้นะเนี่ย แต่ว่าซื้อเอาก็ง่ายกว่านะครับ เออ ซื้อเอาได้กินแล้วบัดนี้ เออ อันนี้ผมซื้อของมาทำก็หมด สามร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อเอาก็ได้ชุดใหญ่หนึ่งแล้วนะ เออ ใช่ไหม <laughs> โอเคครับ เราได้ลอง นี่ครับ โอ้โห ดูดิ โอ้โห คือแบบหลังกล้องแล้วไปสั่งมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่นะ อื ม รสชาติคือดีเลยนะครับ แต่ว่าความกรอบ อาจจะยังไม่เท่าเท่าไหร่ หรือว่าผมกัด ไม่ไม่โดนแป้งเมื่อกี้ ลองโดนแป้งดูนะ อืม ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ายังไม่กรอบมากนะ แต่ว่าโอเคนะ อืม อร่อยนะครับ ทุกคนไปลองดูได้นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดอยากลองทำดูนะ ขั้นตอน ก็ไม่ได้ยาก ก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาหน่อยครับ ผมใช้มาเวลารวมๆคือแบบหลายชั่วโมงอะตั้งแต่หมักทิ้งไว้แล้วก็มาทอดก็ นานนะอุ้ยนี่ อันเนี้ยกรอบ อืม ได้ยินเสียงไหมครับ อืม อันนี้กรอบนะครับ อืม โดยรวมรสชาติดีครับ อันนี้คือรสชาติกลางๆนะ แบบผมใส่ปาปริก้าก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดนะครับ อย่างละหนึ่ง ผมใส่ประมาณนะ ประมาณอย่างละหนึ่งช้อน ถ้าใครอยากทำตามลองไปทำตามดูได้ครับ อร่อย เดี๋ยวผมจะเอาน่อง ตัวนี้มา ใส่กับ นี่ครับผงวุ้นแซ่บนะ โอ้ อืม ข้างในสุกนะครับเนี่ยครับ ไม่มีแดงนะ แสดงว่าสุก น่าจะสุกหมดเลย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไก่ KFC ผม ฝากทุกคนกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กระทืบไลค์เยอะๆหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะ นี่ให้ดูอีกครั้ง โอ้โห ได้นะครับ ได้อยู่นะ นี่ครับ สวยๆอยู่นะ โอเค หนึ่ง ไม่ไหม้ สอง สุก สาม รสชาติใช้ได้ครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าเป็นอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรบอกได้นะครับ เออ แต่ว่าราคานี้ก็ซื้อเอาก็ได้นะ สามร้อยกว่าบาทถูกไหม เออ แต่ว่าอันนี้ผมไก่ไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีเหลืออีกที่ผมเอาไว้นะ เพราะว่าทำไม่หมดหรอก เพราะกินนี่ผมก็น่าจะกินไม่หมด โอเค แล้วก็ของเครื่องปรุงอะไรใช่ไหม ถ้าเราซื้อมามันก็เหลือไว้ใช้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เออ กว่าจะเสร็จ อื้อหือ ขออีกคำแล้วกัน อืม อร่อย บ๊ายบายครับ เจอกัน